นายอดิเทพ พงษ์สว่างครับแผนกวิชาช่างกลโรงงานจากวิทยาลัยการอาชีพมีนบุรีครับวันนี้ผมจะมานำเสนอสิ่งประดิษฐ์ประเภทหนึ่งครับมีชื่อว่าอุปกรณ์รีดผิวงานกลึงครับ โดยหลักการรีดผิวงานกลึงครับเราจะใช้อุปกรณ์ที่เป็นอุปกรณ์รีดผิวงานกลึงครับกดลงบนชิ้นงานโดยใช้กับเครื่องกลึงครับเราจะตั้งชิ้นงานชิ้นนี้ครับบนป้อมมีดของเครื่องกลึงครับแล้วก็ตั้งกับยันศูนย์ของเครื่องกลึงแล้วทำเราจะมีพารามิเตอร์ตามความต้องการครับก็คืออย่างตัวอย่างพารามิเตอร์ครับก็เราจะตั้งความเร็วรอบไว้ที่ 700-900 รอบครับแล้วก็อัตราการกรออยู่ที่ 0.05 ครับอัตรากินลึกอยู่ที่ 0.2 ครับแล้วหลังจากนั้นเราจะทำการเดินเครื่องกลึงอัตโนมัติครับแล้วทำการกดรีดชิ้นบนผิวชิ้นงานครับหลังจากที่ได้ชิ้นงานแล้วความแข็งของชิ้นงานจะเพิ่มขึ้นถึง 25-30% ครับส่วนความเรียบของผิวอยู่ที่ 80-95% ครับ ส่วน ข้อดีของการรีดนะครับก็คือเราจะประหยัดเวลาเรื่องของการเจียระไนแล้วก็การอบชุบครับเนื่องจากการอบชุบและการเจียระไนใช้เวลาค่อนข้างนานครับส่วนอุปกรณ์รีดผิวนี่เราจะใช้บนเครื่องกลึงได้เลยครับโดยใช้เวลาแค่ 1-2 นาทีครับโดยไม่ต้องถอดบนเครื่องกลึงก็คือสามารถทำเสร็จได้บนเครื่องกลึงเลยครับ
อืม ครูอ่านวิจัยแล้วครูก็ไม่เข้าใจ ว่ารีดแล้ว
นี่เป็นเจียระไนครับ ส่วนอันนี้จะเป็นผิวรีดผิวรีดครับ
อันไหนรีดแล้วอันไหนรีดแล้วลูก
ชิ้นงานชิ้นนี้จะเป็นผิวที่รีดแล้วครับ
ชิ้นงานนี้ครับ
อันนี้รีดแล้ว
ใช่ครับอันนี้เป็นผิวที่รีดครับส่วนอันนี้จะเป็นผิวที่ยังไม่ได้รีดครับ
อันนี้ยังไม่ได้รีด
ใช่ครับ
อ๋อ
แล้วก็เราจะมีค่าความแข็งกับค่าความเรียบอยู่ที่นี่อันนี้คือค่าความเรียบครับของผิว อันนี้คือผิวงานกลึงครับส่วนอันนี้จะเป็นผิวงานที่รีดแล้วครับ
อืมสองด้านนี้ล่ะ
อันนี้เป็นอลูมิเนียมครับ
อันนี้รีดแล้ว
ใช่ครับอันนี้
อันนี้ยังไม่ได้รีด
ยังไม่ได้รีดครับ
ไอตัวรีดใช้ตัวไหนเป็นหลัก
ใช้ตัวนี้ครับ อุปกรณ์ชิ้นนี้ครับ เราจะมีอยู่3แบบครับอย่างอันนี้เป็นตัวต้นแบบครับอันนี้เป็นตัวที่2ส่วนนี้เป็นตัวที่ 3 สามารถ
แล้วชิ้นงานยังไม่ได้ถอดออกจากเครื่องกลึง
ใช่ครับ
แล้วเราต้องเอาตัวนี้ยึดกับ
ป้อมมีดของเครื่องกลึงครับ
อ๋อ
แล้วก็ตั้งศูนย์ตามศูนย์อยู่
มันเหมือนเคยเห็นนะท่านเอาของเขามาพัฒนาไม่ได้
ตรงกลาง
เคยมีใครผลิตมาก่อนหรือเปล่าลูก
เห็นว่าเคยมีมาแข่ง
มีไหม
ยังครับ
ยังไม่มี
ยัง
สืบค้นเจอไหม
สืบค้นน่าจะเจอครับของต่างประเทศแต่ของไทยน่าจะยังครับ
เห็นแถวที่เนี่ยครั้งหนึ่งเห็นมา
เราอ่านเราไม่เข้าใจประสิทธิภาพว่ามันได้ประสิทธิภาพยังไงกูอ่านกูก็ไม่เข้าใจ ว่ารีดแล้วมันเรียบยังไง
คืองานกลึงเนี่ยเวลากลึงหยาบเสร็จปุ๊บกลึงละเอียดพอละเอียดเสร็จปุ๊บเนี่ยเราไปเจียระไน
ก็
ไม่เขารีดอะไร
เจรไนกลม
รีดเลยครับรีดเลย
ไม่ปกติ
รีด
ใช่
ถ้าไม่มีตัวเนี้ย
ใช่ครับ
เอาไปเจรไนทีนี้
เอาไปเจรไน
ถ้าเจรไนเนี่ยมันใช้เวลามากหรือว่าไงอ่า
ใช้เวลามากครับใช่ครับแล้วก็มันจะไม่ได้ความแข็งของผิวชิ้นงานครับส่วนอันนี้เราจะได้สองแบบคือเราได้ความเรียบของผิวชิ้นงานแล้วก็ได้ความแข็งของผิวชิ้นงานครับ
อ่า อ่า
ความแข็งเกิดจากอะไรลูก
ความแข็งเกิดจากการกดรีดของลูกปืนครับกดรีดไปที่ผิวของชิ้นงานครับจะเป็นการอัดเข้าไปครับ
การกดรีด เออ
รีดเย็น
เป็นการบดเนื้อของชิ้นงานครับ
มันใช้กับเพลาเหล็กเหนียวธรรมดาเหล็ก
ใช้กับเพลาเหล็กเหนียวธรรมดาก็ได้ครับใช้กับสแตนเลสก็ได้ครับ
เหล็กที่มีความแข็งเกรดที่เอาไปอบชุบได้เนี่ยอย่างเช่นเหล็กบัว
ได้ครับแต่
แล้ว
แดงได้ไหม
ได้
ได้ครับ
SKD 11
ได้ครับ
ได้เหมือนกันลองแล้วใช่ไหมเนี่ย
ก็คือชิ้นงานชิ้นนี้ก็
ลองแล้วครับ
จะรองรับชิ้นงานที่เป็นโลหะผสมที่เป็นพวก
ลูกปืนตัวนี้ก็ต้องแข็งกว่าเหล็ก จ้ะ
โดยธรรมชาติมัน
โลหะทองแดงหรืออลูมิเนียมครับที่ไม่สามารถอบชุบได้เราสามารถใช้
อ่า
ลูกปืนอ๋อ
เครื่องมืออุปกรณ์ชิ้นนี้อะครับคือรีดผิวให้มันเพิ่มความแข็งของผิวชิ้นงานได้แล้ว
แข็งกว่าเหล็กที่เอามากลึง
อ่า
ก็เพิ่มความเรียบของผิวชิ้นงานครับจาก
ต้องเรียกได้
อย่างแม่พิมพ์ที่มันเป็นไอตัว pressing
เข้าใจแล้ว
แม่พิมพ์โลหะ
ใช่ครับ
เราอ่านยังไงก็ไม่เข้าใจ
ไอตัวกลมๆอ่ะ
ว่ามันรีดยังไง
ถ้ามันมีการเสียหายเรามาซ่อมโดยใช้ตัวนี้รีดเคยทดลองไหม
ใช้วิธีรีด รีดผ้าไหมอะไรอย่างเงี้ย เข้าใจแล้ว
ไม่มีเครื่องทดสอบเลยหนุ่มว่ามันแข็งไม่แข็ง
อ๋อความแข็งเราจะมีเครื่องทดสอบครับเราจะไป test ที่
ความหยาบความเรียบ
ความยาว
ความหยาบ
อ๋อเนี่ยนะเป็นเวฟเลยใช่ไหมเนี่ย
หยาบครับ
ปืนที่
คลื่นความหยาบมันเป็นเสียง แล้วเราคำนวณมา คำนวณ
ค่าความละเอียดมีหน่วยเป็นอะไร
เป็น ไมโครมิลลิเมตรครับ
ไมโครเมตร
ไม่เป็นไมโครเมตรครับ
ความเรียบนะ
อ๋อไมครอนครับไม่
ไม่ใช่ขนาดนะความเรียบ
อ๋อขนาดความเรียบอยู่ที่
หน่วยของความเรียบมีไหมลูก
อ่า
เป็นลูกปืน ใช้เป็นลูกปืน
0.58
ครับไอ้ท่านหน่วย
หน่วยมันนะหน่วยของความเรียบมีไหมลูก
ไม่เอาค่า
แล้วแต่
S454 ใช้ได้
4 5 4
ชุบแข็งได้นะ
ก็เรา จะยึดกับป้อมมีดของเครื่องกลึงครับแล้วก็ล็อกตัวของชิ้นงานแล้วก็อัดเข้าไปครับประมาณ
อ่า
0.2 ถึง 0.4 ครับถ้าเกิน 0.4 นี่ชิ้นงานจะเกิดความเสียหายครับคือชิ้นงานอาจจะแบบผิดรูปครับเพราะว่าแบบ เออ
แรงอัดมันเยอะ
ใช่ครับแล้วก็ผิวชิ้นงาน
ถ้าขนาดสำเร็จเราต้องการสัก20 มิลเนี่ยเราต้องเผื่อไว้ไหมก่อนรีด
เราต้องเผื่อขนาดไว้ตามความต้องการที่เราต้องการบดครับจากสมมุติเราต้องการบดที่ 0.3 ใช่ไหมครับเราก็จะเผื่อไว้ที่ 10.03 ครับ
ต่อไปมันคือ
ใช้ลูกกลิ้งตัวนั้น
เอาไปถู
แล้วมันใช้ได้จำนวนเยอะไหมมันแรง
ก็อย่างชิ้นหนึ่งต่อหนึ่งลูกปืนใช่ไหมครับเราจะใช้ประมาณ20ชิ้นงานต่อหนึ่งลูกปืนครับแล้วก็ถอดเปลี่ยนได้
กดเยอะ อ่า
อ๋อต้องเปลี่ยน
ยี่สิบ
ใช่ครับสามารถ
ยี่สิบชิ้นงานนั้นก็ยาวไม่มาก
ปืนตัวนี้นะ
ก็
อ่า
ตามความยาวตามขนาดของชิ้นงานครับยิ่งชิ้นงานยาวก็จะยิ่งใช้ได้น้อยลงครับเพราะว่า
มันสึกไหมลูกมันมีโอกาสสึกไหมลูกปืน
มีโอกาสครับก็แต่ว่าสามารถถอดเปลี่ยนได้ครับเราจะมีเปลี่ยนเป็นน็อต
คือได้มาจากไหน
เอาลูกปืนมาจากไหน
ลูกปืนเป็นลูกปืนที่ไว้สำหรับทำงานทั่วไปอย่างเช่นพวกปืนที่เป็นใช้ในการ
ที่มันแตกแล้ว
ไม่ครับไม่ใช่ลูกปืนที่แตกครับเป็นลูกปืนที่เป็นลูกปืนเปล่าๆครับเป็นแค่แบบลูกปืน1 2 3ลูกที่ผมซื้อมาเป็นแพ็คนะครับ
ไอ้ที่มันทดสอบความแข็งบีเนลที่ว่ามันกลมๆใช้ตัวนั้นป่ะไอ้นั่นนะแข็งโป๊กเลยนะ เคยมาใช้ไหมทดสอบความแข็งของโลหะ
ไม่เป็นลูกปืนทั่วไป
ไม่ใช่ลูกปืนทั่วไปมันจะมี
ไม่ใช่ลูกปืนทั่วไปครับเป็น
แล้วแต่ของเธอเนี่ยเอาลูกปืนแบบไหนมาใช้ไอ้ลูกกลมๆเนี่ย
เป็นลูกปืนเกรดที่เอาไว้ใช้ ในการทำเครื่องมือครับ
อ๋อเหล็กเครื่องมือ
ใช่ครับ
มันก็ใช้ในได้นานระดับหนึ่ง
ได้นานระดับหนึ่งครับ
แต่พวกนี้มันแข็งเลยไม่ได้มันต้องมีแข็งและมีการหยุ่นตัวด้วยไม่งั้นแตก
ใช่ครับ เพราะว่าข้อเสียของชิ้นงานชิ้นนี้ก็ไม่สามารถใช้ใน ชิ้นงานที่มีความซับซ้อนได้ครับอย่างเช่นชิ้นงานที่เป็นทรงเหลี่ยมที่ใช้กับสี่จับครับจะไม่สามารถใช้ได้เพราะว่าเป็นชิ้นงานที่มีมุมเหลี่ยมมีมุม
อ๋อเป็นทรงกลมอย่างเดียวเรา